ผ่านมาแล้วเป็นเวลา2อาทิตย์ที่เจ้าตือเนี่ยไส้ไหล หลังจากที่เรานะครับได้รักษาเจ้าตือเนาะทำให้เจ้าตือเนี่ยรู้สึกว่าจะมีอาการดีขึ้นไส้เนี่ยก็กลับเข้าไปในท้องละ เราก็คิดว่าเจ้าตือเนี่ยจะปลอดภัยและไม่ได้เกิดอันตรายใดๆทั้งสิ้นต่อชีวิตของเจ้าตือแล้ว แต่นะครับสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น นั่นก็คือ ไส้ของเจ้าตือมันขาดออกมาเลย ถูกต้องครับผมไส้ขาด ก็คือเมื่อ7วันก่อนเนี่ยพวกเราได้ถ่ายคลิปอัปเดตอาการของเจ้าตือและมันก็จะมีช่วงท้ายคลิปนะครับที่เจ้าตือเนี่ยได้ขับอะไรบางอย่างออกมาจากท้องซึ่งลักษณะนะครับก็จะเป็นเหมือนกับเมือกอะไรสักอย่างหรือไม่ก็เป็นผนังของลำไส้ที่เกิดการเสียหายและร่างกายของกบเนี่ยมันขับออกมาซึ่งนั่นเป็นเรื่องที่ดีมากๆถ้าเกิดว่ามันเน่าอยู่ข้างในเนี่ย มันจะไม่ดีแน่นอนอาจจะทำให้กบตายได้เลย หลังจากที่ผ่านมา2วันนะครับผมได้เปิดกล่องของเจ้าตือเพื่อที่จะทำความสะอาดเนาะเปิดเข้ามาแล้วเนี่ยผมเจอสิ่งนี้ครับ รู้ไหมครับว่าคืออะไร ผนังของลำไส้ที่ออกมาเป็นชิ้นที่ใหญ่กว่าเดิม เราลองนึกภาพดูนะครับตอนที่เจ้าตือเนี่ยไส้ไหลและนอนกองอยู่เขานอนอยู่อย่างนั้นเนี่ยข้ามคืนเลยนะครับเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเจ้าตือเนี่ยไส้ไหลตอนไหนเหมือนกันตื่นเช้ามาผมจะเอากบมาทำความสะอาดก็เห็นเจ้าตือนอนอยู่ในสภาพนั้นแล้ว สิ่งนี้นะครับอาจจะเป็น ไส้หรือไม่ก็เขาเรียกว่าผนังของลำไส้ส่วนนั้นก็เป็นได้นะและยังมีอีกบางส่วนนะครับที่ยังไม่ได้โดนขับออกมา อย่างเช่นตรงนี้ ใช่ครับผม ตรงนี้ดูเหมือนว่าจะรอการขับออกมาแต่ว่าเจ้าตือก็ยังไม่ได้เบ่งออกมานะ เราก็เลยทำได้แค่รอดูอาการกันต่อไป สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ นั่งสังเกตอาการของเจ้าตือกันนะครับ น้องเหมือนว่าจะขับลำไส้ออก แต่ลำไส้ของน้องเนี่ย เหมือนว่าจะอุดอยู่ตรงรูตูดรูก้นเขาอะครับ น้องยังไม่ขับออกสักทีเนาะ วันนี้เป็นวันที่ประมาณ9หรือ10นี่แหละ จำไม่ได้แล้ว ที่เราพยายามรักษาน้อง โอ้ยเชี่ย เพื่อนๆกบมันขับลำไส้ออกไส้ขาดเลย เนี่ย เฮ้ย นี่คือไส้กบเลยนะ เนี่ย โอ้โห ไส้ขาดออกมาเลยนะ ใช่ครับเพื่อนๆ สิ่งที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่ก็คือ ลำไส้ของกบ หรือถุงปัสสาวะ กบเนี่ยขับออกมาหรือไม่เป็นส่วนที่อักเสบ หรือเป็นส่วนที่ใช้งานไม่ได้แล้ว เขาจะทำการสับเปลี่ยนนะครับผม เหมือนการเอาของเก่าที่เสียหายออกมาทิ้ง แล้วก็ สร้างของใหม่ออกมาใช้งานได้ อารมณ์ประมาณนี้เลย ผมก็ไม่ได้รู้มากมายเหมือนกันนะครับ แต่ว่ากบเนี่ยสามารถสลัด เครื่องในบางส่วนทิ้งได้ที่ไม่สำคัญและไม่จำเป็น ถ้าเกิดว่าส่วนนั้นเนี่ยเกิดความเสียหาย น้องกบก็สามารถทำได้เหมือนกัน แต่อาจจะมีขอบเขตนะ เรื่องนี้ผมก็ไม่ได้มั่นใจ 100% เหมือนกัน และในตอนนั้นนะครับ ใจผมเนี่ยมันก็วิวๆและ ผมรู้เลยว่าเจ้าตือไม่น่ารอดนะครับ เพราะว่าถึงขั้นไส้ขาดกันเลยทีเดียว สวัสดีครับเพื่อนๆ โอ้เจ้าตือเป็นยังไงบ้างลูกพี่ฮะ ดีขึ้นเยอะเลย สดชื่นขึ้นเยอะเลย <laughs> ดีใจทุกคนผมดีใจมากเลย ก็คือหลังจากที่เจ้าตือขับพวกลำไส้ที่ติดค้างอยู่ข้างในเนาะ แล้วก็เป็นพวกลำไส้ที่เสียหายอะไรอย่างเงี้ย เขามีการสลัดทิ้งเรียกว่าสลัดทิ้ง แล้วก็อาจจะมีการสร้างอวัยวะขึ้นมาใหม่ นั่นนี่ดูเท่ขึ้นมาเลยทันที <laughs> หลังจากนั้นนะครับ ก็รู้สึกว่าเจ้าตือจะกระปี้กระเป๋าเนี่ยจะมีบางส่วนนะครับที่มีการขับออกมาบ้าง แต่ว่ามันไม่น่าตกใจเท่าครั้งก่อน ครั้งก่อนออกมาเป็นพวงเลย ส่วนที่มันเสียหายอะไรอย่างเงี้ย ครั้งนี้ก็คือเจ้าตือดื้อเหมือนเดิมละ เริ่มกลับมากระปี้กระเป๋าว่ายน้ำได้ เมื่อคืนมีการร้องนะครับ ร้องเหมือนร้องอยากผสมพันธุ์อะไรอารมณ์ประมาณนั้น แล้วก็มีความอยากอาหารด้วยนะ แต่ว่าช่วงนี้จะต้องงดอาหารให้เจ้าตือด้วย วันนี้เราก็เลยเอามาทำความสะอาดแล้วก็เช็คอาการหน่อย เห็นไหม เห็นไหม เจ้าตือก็คือ ฟิตขึ้นเยอะเลย มีชีวิตชีวากระปี้กระเป๋าขึ้นเยอะเลยนะ ไม่ซึมเหมือนครั้งก่อน แล้วก็ไม่หงอย ไม่ซึม ไม่หงอย ไม่แบบ ไม่ขับลำไส้ ไม่เบ่งอย่างเดียวอ่ะ และส่วนท้องเขาก็รู้สึกว่าจะกลับมา พองเหมือนเดิม มาพองมามีพุงเหมือนเดิมแล้วนะครับ ลำไส้อาจจะเข้าที่เข้าทางแล้วหรือเปล่า นั่นแน่ นั่นแน่ นี่เห็นไหม การกอดแบบนี้กอดเพื่อจะผสมพันธุ์นะ โอ้ยเบาใจขึ้นเยอะเลยนะครับ อาจจะมีการขับเมือกหรือผนังลำไส้ที่มีการเสียหายนะครับ อาจจะมีนะ มีการขับออกมาบ้าง แต่ว่า ไม่ได้หนักเหมือนครั้งก่อนละ นี่คือความมหัศจรรย์นะครับผม ร่างกายของกบ โอ้โอ้โอ้ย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 เอาว่ายน้ำ นั่นเนี่ย โอ้ย ทำไมเอียงข้างนะลูก หรือว่ายังไม่เข้าที่ ยังไม่เข้าที่หรือเปล่ากลับมา <laughs> ตือ ใจมานี่ มาให้ดูหน่อยแล้ว ให้ดูหน้าดูตาหน่อย รู้สึกว่าฟิตขึ้นเยอะ แล้วก็ ไม่ซึม ไม่ป่วยละ อย่างนี้ค่อยเบาใจหน่อยนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่าเวลาที่เจ้าตืออึหรือว่าเยี่ยวเนี่ย มันจะออกมาแค่อึกับเยี่ยวหรือเปล่า หรือจะเอาลำไส้ออกมาอีก ถ้าเกิดว่าเขาอึได้เยี่ยวได้เนี่ยก็ถือว่าผ่านละ แต่เรื่องการขับน้ำเนาะ การเยี่ยวหรือปัสสาวะเนี่ย ผมเห็นละ ไม่มีปัญหานะครับ ออกมาเป็นแค่น้ำ แต่ออกมาเป็นพวกอึกบอะไรอย่างเงี้ยยังไม่เห็นนะครับ อาจจะติดปัญหาช่วงนั้นหรือเปล่า เนี่ยเห็นไหม เราต้องรอดูนะ แต่รู้สึกว่าจะ เรียบร้อยแล้วล่ะ ไม่มีลำไส้โผล่ออกมาแล้ว เหมือนครั้งก่อน โอ้ย ทำเอาใจหายใจคว่ำนะ คือเครียด ผมเครียดประมาณ2อาทิตย์ได้เพื่อนๆ จริง เนี่ย กว่าจะพามันมาว่ายน้ำ ทำหน้าตาใสๆกวนทีนอย่างนี้ได้ เครียดไป2อาทิตย์เลย <laughs> ตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณไม่ถึง20นาทีนะเพื่อนๆ ดูมัน นี่มันขี้แล้ว โอ้ย ดีใจ <laughs> มันรู้สึกว่ามันจะ อึได้แล้วแหละ อาจจะยังไม่ได้เป็นก้อนนะ เห็นไหม แต่มีการขับ อึ การขี้ การเยี่ยวอะไรได้ปกติแล้ว ก็ถือว่าระบบภายในอาจจะกลับมาดีแล้วล่ะ เห็นไหม ทำหน้าตาจะสวบนิ้วเหมือนเดิมได้แล้ว <laughs> มาครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็จะทำความสะอาดให้เจ้าตือหน่อยนะครับผม หลังจากที่น้องอึไปเมื่อกี้ นี่เป็นยังไงบ้างตือ ฮะ ดีขึ้นหรือยังลูก ตอนแรกที่เขาไส้ไหลเนี่ย ท้องไม่ป่องเลยนะ ท้องแฟบ เหมือนกับว่า ลำไส้เขาเนี่ย เอ้ย นี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหม นี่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 ตรงนี้คือเมือก มันจะ โอ้โห ไม่ให้ถ่ายซะด้วยตือเอ้ย <laughs> เหมือนกับว่าลำไส้เขาเนี่ยมันโผล่ออกมาข้างนอกหมดละ ในท้องเขาไม่เหลืออะไรเลย ท้องเลยแฟบ ตอนนี้น่าจะกลับไปเข้าที่เข้าทางได้แล้วนะครับ เห็นป่ะ ไหนดูดิ ไหนเมือก โอ้ย น่าจะขับออกไปแล้วเรียบร้อย อาจจะมีช่วงนี้อาจจะมีเมือกพวกนี้นะครับ ออกมาเรื่อยๆเนาะ เป็นการขับพวกผนังเซลล์อะไรอย่างเงี้ยที่มัน เสียหายแล้วไม่มีประโยชน์ โอเคนะครับเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้นะ มาอัปเดตเจ้าตือนะครับ ผมว่าผมต้องไปพักผ่อนหน่อยแล้วล่ะ เครียดมาหลายวันละ <laughs> ถือว่าสำเร็จนะครับ เจ้าตือมึงอย่าเป็นอีกนะ บ๊ายบายครับเพื่อนๆ